สวัสดีครับผม ผมจะมารับ airdrop ชื่อเหรียญว่า Gbox นะครับ เป็นเหรียญที่เกี่ยวกับเกมนะครับท่านผู้ชม อันนี้ครับไม่ได้รับใน Trust Wallet นะครับ เพียงแค่เราสมัครนะครับ ก็จะได้เลยนะครับผมเบื้องต้นนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ คลิกขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นหน้าต่างนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผม username ตรงนี้นะครับผมเราจะใส่อะไรก็ได้นะครับผม แล้วแต่เราตั้งนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือตัวเลขผสมกันก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีเมลที่เราใช้งานปัจจุบันนะครับ แล้วก็ password นะครับ ตั้ง password นะครับ เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ก็ยืนยัน password นะครับ invitation code ตรงนี้นะครับ เป็นโค้ดแนะนำของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับท่านผู้ชม จากนั้นนะครับใส่ครบนะครับก็กด sign up นะครับ พอดีผมเมื่อกี้ผมสมัครไปแล้วนะครับผม พอกด sign up นะครับ มันก็จะเข้าไปในเว็บไซต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อน พอล็อกอินเข้ามานะครับ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ได้อยู่ที่1,200 Gbox นะครับ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ กดไปที่ edit profile นะครับ BSC ตรงนี้นะครับเป็นกระเป๋าของเรานะครับผม ก็นำมาใส่เลยนะครับ ไปที่ Trust Wallet นะครับ แล้วกดไปที่ Smart Chain Copy นะครับสำเนานะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ โอเคครับ ตรวจสอบนะครับ จากนั้นก็ไม่ดีนะครับ พิมพ์ว่า at เดี๋ยวไปดู Telegram ของผมนะครับ ของท่านผู้ชมก็ใส่ของท่านผู้ชมไปนะครับ พอใส่นะครับผม at พิมพ์คำว่า at ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ Telegram ของเรานะครับ กด submit นะครับ ตรงนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ มันจะแก้ไขไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่า success นะครับ edit profile ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นกาถูกนะครับ เมื่อกี้มันเป็นกากบาทอยู่นะครับ กดเข้าไปดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับผม airdrop route ตรงนี้นะครับผม join in group นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ Telegram นะครับ ก็กด join เข้ากลุ่มนะครับท่านผู้ชมกด cancel นะครับ คือผมไม่ทราบนะครับว่าเขาจะโอนให้เมื่อไหร่นะครับ มันจะมีกำหนดการอยู่นะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าเขาโอนให้เลยนะหรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่มีTelegram มากกว่า1 Account นะครับ ก็สมัครได้นะครับ คือเราจะต้องมีอีเมลอันใหม่ Telegram อันใหม่นะครับ แล้วก็อะไรอะกระเป๋าตังค์อันใหม่นะครับ ก็สามารถรับเพิ่มได้นะครับผม ก็ทำตามสเต็ปเหมือนที่ผมมาแนะนำนี้แหละครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ลาไปก่อนแล้วครับผม บ๊ายบาย